สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มีรอกตัวใหม่ล่าสุดของผมนะครับ เจ้า DiwaTatual หนึ่งร้อย นะครับ นี่ครับ ก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ก็จะมาให้ดูกันว่า เจ้า Daiwa ตัวนี้มีดีอะไรนะครับ ผมก็เพิ่งได้มานะครับ สเปคคร่าวๆก็ เป็นรอบเจ็ดนะครับ เป็นรอบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมนะครับ ไม่ถึงสองขีดนะครับ ก็ กำลังเบรกก็ห้ากิโลนะครับ ลูกปืนเจ็ดบวกหนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นหมุนขวานะครับผม นี่ครับ สเปคคร่าวๆก็แค่นี้แหละครับ อันนี้ก็ตัว body ของรอกนะครับ ก็มี เอกลักษณ์ของเขาก็เป็น ด้านข้างก็มีแมงมุมครับ เออ เป็นลายแมงมุมตรงนี้ เป็นมุมแล้วก็มีรอยเว้าตรงนี้ครับ แล้วก็ ตัวปรับแม่เหล็ก หน่วงแม่เหล็ก นี่ครับ นี่ ไอตัวเกียร์สายนี่เป็นระบบ T-Swing นะครับ เป็น ที ดับเบิลยู เอส นะครับ ผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ผมก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับ นี่ ตัว Star Deck อะไรก็สวยงามครับ ตัวเดิมก็สวยอยู่แล้วครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างเบานะครับ ผมว่าจะไปลองเล่นพวกเหยื่อเบา เหยื่อ street fishing ดูครับ แบบพวกเหยื่อยาง สักสี่ห้ากรัม ตี skipping อะไรอย่างเงี้ยครับ ตีเข้าพุ่มไม้หยอดทอยอะไรเงี้ยครับ ก็ลองดูครับ ว่าจะมาลองงานนี้โดยเฉพาะเลย สายที่ใส่ก็ ผมขึ้นสายไปนะครับ เป็นสาย พี อี หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็จะไปลองดูกันว่า จะ skipping ได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ
นั้นปุ๊บมันก็มองหามองหาคนมันเห็นมันก็ร้องหลังจากนั้นมันร้องเลยอะ
ก็มืดแล้วครับท่านผู้ชม ก็ สำหรับรอก DiwaTatual ร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ โดยรวมก็โอเคครับท่านผู้ชม นี่ก็มืดแล้วครับ ก็หลังจากที่ test มาสักพักครับก็ การทอยการตีทำระยะก็โอเคนะครับ กับเหยื่อ พริมนะครับ น้ำหนักเอ่อสี่กรัมกว่า บวกกับตัวเบ็ดก็ประมาณเกือบเกือบห้ากรัมหรือห้ากรัมเนี่ยครับผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่การตี skipping การส่งเหยื่อตี โอเคนะครับ กับหมายคลองธรรมชาติ หรือว่าการตี Street Fishing ครับโอเคนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ กับช่องเล็กๆของผมนะครับ วันนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้ครับ กับ DiwaTatual หนึ่งร้อย โอเค